ลองนึกภาพตามกันดูนะครับ ในวันเดียวกันเป๊ะๆเลยแต่คนละฟากของโลกสองมหาอำนาจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในยุคเรากำลังส่งสารที่แตกต่างกันแบบคนละขั้วเลยครับ ฝั่งหนึ่งพูดถึงการสร้างกฎเกณฑ์ร่วมกันเพื่อโลก แต่อีกฝั่งกลับพูดถึงการเสริมความแข็งแกร่งทางการทหาร นี่คือเรื่องราวของสองยุทธศาสตร์ที่ถูกส่งออกมาพร้อมกัน และมันอาจจะกำลังพาโลกของเราไปสู่สองเส้นทางที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยก็ได้ นี่แหละครับ คือหัวใจของเรื่องราวทั้งหมดที่เราจะคุยกันในวันนี้ ในขณะที่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนกำลังพูดถึงการตั้งองค์กรใหม่ เพื่อดูแล AI ให้เป็นประโยชน์กับทุกคน สัญญาณจากฝั่งสหรัฐ โดยรัฐมนตรีกลาโหม กลับเป็นการให้คำมั่นสัญญาว่าจะให้เทคโนโลยีแก่พันธมิตร เพื่อใช้ต่อต้านการรุกราน สองมหาอำนาจสองแนวทางที่ต่างกันสุดขั้วถูกเปิดเผยออกมาในวันเดียวกันเป๊ะๆเรามาเจาะลึกกันดีกว่าครับว่าเกิดอะไรขึ้น เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่การเดินเกมของฝั่งจีนกันก่อนเลย ในเวทีการประชุมสุดยอดเอเปกซึ่งเป็นเวทีที่สำคัญมากๆนะครับ จู่ๆจีนก็วางข้อเสนอหนึ่งลงบนโต๊ะ ที่ต้องบอกว่าทำเอาหลายคนประหลาดใจกันไปตามๆกันเลย คำพูดของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงที่ยกมานี่สำคัญมากๆเลยนะครับ ลองฟังดูดีๆ เขาบอกว่า AI ควรถูกสร้างขึ้น เพื่อประโยชน์ของผู้คนในทุกประเทศ นี่ไม่ใช่ภาษาของการแข่งขันเลยแม้แต่น้อย แต่มันคือภาษาของความร่วมมือระดับโลก จีนกำลังพยายามวางตัวเอง ให้เป็นเหมือนผู้นำที่อยากจะสร้างประโยชน์ให้กับประชาคมโลกโดยรวม แล้วมันก็ไม่ใช่แค่คำพูดสวยๆนะครับ จีนมีแผนที่เป็นรูปธรรมมาพร้อมเลยคือ เสนอให้ตั้งองค์กรระดับโลกขึ้นมาใหม่เลยเพื่อดูแลเรื่อง AI โดยเฉพาะ แถมจะให้มีฐานที่มั่นอยู่ที่เซี่ยงไฮ้ด้วย การที่บอกว่า AI ควรเป็นสินค้าสาธารณะเนี่ย มันคือความพยายามที่จะเป็นคนเขียนกฎกติกาของโลกสำหรับเทคโนโลยีก่อนใคร เป็นการเดินหมากที่ฉลาดมากๆเลยครับ แต่ว่าเบื้องหลังภาพลักษณ์ทางการทูตที่ดูดีเนี่ย มันมีเป้าหมายเชิงยุทธศาสตร์ที่แข็งกร้าวกว่าซ่อนอยู่นะครับ นั่นก็คือสิ่งที่เรียกว่าอธิปไตยทางอัลกอริทึม ถ้าจะให้อธิบายง่าย ๆ เลยนะครับ ก็คือจีนประกาศชัดเจนว่า ต่อไปนี้เราจะไม่พึ่งพาเทคโนโลยี AI ของอเมริกาอีกแล้ว เราจะสร้างระบบของเราเอง ควบคุมข้อมูลของเราเอง เพื่อกำหนดอนาคตของเราเอง เอาละครับ พักเรื่องจีนไว้ก่อน แล้วตัดภาพมาที่อีกฟากหนึ่งของโลกในวันเดียวกันเลย สหรัฐอเมริกากำลังส่งสารที่โอ้โหคนละเรื่องโดยสิ้นเชิงเลยครับ เป็นสารที่เน้นไปที่เรื่องของอำนาจทางการทหารล้วน นี่คือสารจากฝั่งอเมริกาครับ ชัดเจนมาก เป็นการประกาศถึงความเหนือกว่าทางเทคโนโลยีของตัวเอง คือแทนที่จะพูดถึงกฎเกณฑ์ระดับโลกที่ทุกคนต้องทำตามสหรัฐกลับพูดในทำนองว่า เรามีเทคโนโลยีที่ดีที่สุดในโลก และเราพร้อมจะแบ่งปันมันให้กับพันธมิตรทางทหารของเรา เพื่อปกป้องผลประโยชน์ร่วมกันนั่นเอง แล้วมันก็ไม่ใช่แค่คำสัญญาปากเปล่านะครับสหรัฐแสดงให้เห็นผ่านการกระทำเลย ไม่ว่าจะเป็นการช่วยชาติอาเซียนเฝ้าระวังภัยในทะเลจีนใต้ การส่งมอบเทคโนโลยีล้ำสมัยให้ หรือแม้กระทั่งการซ้อมรบร่วมกันบ่อยๆ เป้าหมายนี้ชัดเจนมากเลยครับ ก็คือการสร้างเครือข่ายพันธมิตรทางทหารที่แข็งแกร่งขึ้นมาในภูมิภาคนี้ หนึ่งในข้อเสนอที่สำคัญมากของสหรัฐก็คือคำนี้แหละครับ การรับรู้สถานการณ์ทางทะเล ฟังดูอาจจะเทคนิคนิดหนึ่ง แต่ถ้าจะให้พูดง่ายๆเลยนะ มันคือเทคโนโลยีที่เหมือนกับมีตาวิเศษกลางทะเลเลยครับ ช่วยให้ประเทศต่างๆเนี่ยเห็นภาพรวมเลยว่าเกิดอะไรขึ้นในน่านน้ำของตัวเองทำให้พร้อมรับมือกับภัยคุกคามได้ทันที แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นครับ เบื้องหลังคำมั่นสัญญาทั้งหมดนี้เนี่ยมีอีกเรื่องหนึ่งที่ใหญ่กว่า และน่ากังวลกว่ามากๆ ซ่อนอยู่ ก็คือในช่วงเวลาไล่เลี่ยกันสหรัฐประกาศข่าวช็อกโลกเลยว่าจะกลับมาทดสอบอาวุธนิวเคลียร์อีกครั้ง หลังจากที่หยุดไปนานถึง 33 ปี นี่คือการส่งสัญญาณเตือนที่ดังและชัดเจนมากๆ ไปถึงคู่แข่งอย่างจีนและรัสเซียโดยตรงเลย ดังนั้นนะครับ พอเราถอยออกมามองภาพรวม และเอาเรื่องราวทั้งสองฝั่งมาต่อกัน จะเห็นเลยว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เรากำลังมองเห็นภาพของการแข่งขันเชิงยุทธศาสตร์ ที่กำลังเกิดขึ้นพร้อมกันในสองแนวรบ คนละแนวรบ แต่เป็นการแข่งขันเดียวกัน ลองมาดูตารางนี้เทียบกันชัดๆเลยนะครับ จะเห็นว่าทุกอย่างมันตรงกันข้ามกันหมดเลย จีนเลือกเวทีเศรษฐกิจอย่างเอเปกใช้การทูตเป็นเครื่องมือหลักเพื่อสร้างกฎเกณฑ์โลกโดยมี AI เป็นตัวชูโรง ในขณะที่สหรัฐไปที่เวทีการประชุมกลาโหม เสนอความช่วยเหลือทางทหาร สร้างพันธมิตร โดยใช้เทคโนโลยีทางทะเลเป็นข้อเสนอสำคัญ 2 เวที 2 วิธี แต่เป้าหมายคือการแข่งขันเดียวกัน แล้วที่จีนเลือกเวทีเอเปกนี่ก็สำคัญมากนะครับ ทำไมล่ะ เพราะว่าเรากำลังพูดถึง 21 เขตเศรษฐกิจ ที่รวมๆกันแล้วเนี่ยมีมูลค่าการค้าคิดเป็นครึ่งหนึ่งของโลกทั้งใบเลยนะ การส่งสารในเวทีนี้ ก็เท่ากับว่าจีนกำลังพูดโดยตรงกับผู้เล่นทางเศรษฐกิจ ที่ทรงอิทธิพลที่สุดในโลกนั่นเอง แล้วทั้งหมดที่ว่ามานี้มันหมายความว่ายังไงกันแน่ สิ่งที่เรากำลังเห็นอยู่เนี่ยมันคือภาพสะท้อนของสองวิสัยทัศน์ที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง เกี่ยวกับวิธีการเป็นผู้นำโลก และวิธีการกำหนดทิศทางของอนาคต และนี่คือคำถามสำคัญที่สุดที่ตามมาครับ สุดท้ายแล้ว ยุทธศาสตร์ไหนกันแน่ที่จะเป็นฝ่ายชนะ ระหว่างแนวทางของจีนที่เน้นความร่วมมือและการสร้างกฎเกณฑ์ร่วมกัน หรือจะเป็นแนวทางของอเมริกาที่เน้นการสกัดกั้น ผ่านพันธมิตรทางการทหารคำตอบของคำถามนี้แหละครับ ที่ไม่ได้แค่จะกำหนดความสัมพันธ์ของสองมหาอำนาจเท่านั้น แต่มันจะกำหนดชะตาของระเบียบโลกในอีกหลายสิบปีข้างหน้าเลยทีเดียว